รีบมาทำตอนนี้เลยค่ะน้องๆกับเขาสีม่วงที่มีโซ่ตรงกลางเท่ๆแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะของชิ้นนี้แจกแค่เพียง หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะไปฟังกันว่าทำยังไง ซึ่งน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะกับแมปแมปนี้คือแมปห้ามตายนั่นเองค่ะน้องๆซึ่งไม่เป็นไรค่ะของฟรีชิ้นนี้ไม่ได้บอกว่าห้ามตายนะคะแต่น้องๆเนี่ยจะต้องฆ่านะคะพวกซอมบี้หรือปีศาจอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด สามพัน ตัวนั่นเองแต่พี่แป้งแอบไม่แน่ใจว่าสามทับสามเนี่ยมันคืออะไรถ้าสามทับสามคือการที่เราเนี่ยฆ่า สามพัน ตัวหนึ่งครั้งหรือฆ่า สามพัน ตัวสามครั้งเป็น เก้าพัน ตัวเนี่ยบอกเลยว่ามันยากมากๆหากใครอยากได้จริงๆลองมาฆ่า สามพัน ตัวก่อนนะคะน้องๆดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปฆ่าผู้เล่นนะคะมันจะยากเกินไปเพราะเขาจะมีบอทให้เรามาฆ่าอยู่แล้วนะคะน้องๆน้องๆอาจจะไม่ได้สุ่มโดน minimap เหมือนพี่แป้งที่เป็นสีแดงๆแบบนี้อาจจะเป็นอันอื่นก็สามารถฆ่าได้เหมือนกันค่ะมาทำตอนนี้เลยนะ